มาต่อยทำไมคือ story มันก็ไม่ใช่แล้วคุณจะมาต่อยทำไม ต่อยคืออะไร
ผมถามจริงๆนะครับถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครในชีวิตจริงอ่ะคุณกล้าทำอย่างนี้กับผมหรือเปล่า
ผมก็เล่นตาม story ผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเปียก
ไม่
ไม่คุณ
เปียกไม่ต้องพูดเปียกแยกไป
ผมเข้าใจ
ไม่คุณไม่ต้องเอา
เพื่อน
OC มาเกี่ยวไงคือในเกมก็คือในเกม
ใช่ใช่
ถึงคุณจะเป็นลูกใครผมก็เล่นหมดอะ
ไม่ใช่แล้วคือคุณมาต่อยทำไมไหนรู้แค่นั้นแหละคุณต่อยทำไมต่อยแล้วต่อยแล้วทำไมเออต่อยทำไม
อ่ะ
เออแล้วทวิตเนี่ยรู้ได้ไงคุณสไนเหรอถึงได้มาโพสต์แบบนั้นอ่ะ
เออว่าผมคุยกันอะสไนป์เหรอ
เออสไนเหรอ มันผิดกฎนะรู้เปล่า
ทวิตไหนผมไม่ได้เป็นคนโพสต์นะไอ้
ทวิตอ่ะ
โอ้โ
อันนั้นน่ะ
อ้าวใคร
ห
แควร์
เป็นคนโพสต์อ่ะจารันอ่ะที่โดนใบแดงอ่ะ
อ่ะงั้นผมจัดเลยนะ ผมจัดเลยนะถ้าใครโพสต์ผมจัดเลยนะ
เออ ผมเอาจารันที่โดน
พาไปไหนทำไม
ก็แล้วแต่
ใบเหลืองอยู่แล้วนะ
ได้ยินผมเหรอพวกคุยกันอะไรกันได้ยินเหรอพูดทำไม
ไอ้ ผมอะผมเข้ามาทีหลัง ผมเข้ามาตอนที่มีโพสต์แล้วถูกไหมคุณดูโพสต์อ่ะ
อ่างั้นโอเคงั้นผมคุยดีกับคุณละผมจะไม่กากใส่คุณ
ไม่ไม่พี่เขากูรู้ว่าพี่เขาไม่อะไรอยู่แล้วแต่คนอื่นกูเข้าใจไว้ว่าพี่เขาโตแล้วพอที่จะนี่ได้
เออผม โอเคผมถามหน่อยคนที่พิมพ์มาว่าอย่าเอาแต่เฮาอยู่ในทวิตอ่ะพิมพ์อยู่นั่นแหละ ผมถามจริงเหอะพิมพ์ทำไม
สไนป์นี่โดนแบนปะถ้าสไนป์อ่ะ
โดนดิโดนทนายแล้วเอามาอยู่ OC ทำไมไม่โดน
อ่ะก็คือผมคุยก็คือสไนป์ผมคุยกันเยอะอะเรื่องหลายเรื่องแล้วอยู่ก็โพสต์ขึ้นมา
อะไรนะหนึ่ง คุณก็ ถ้า snipe จะถามว่า snipe หรือไม่ snipe นี้อันนี้ผมไม่รู้นะผมมาที่หลัง ผมไม่รู้เขานะ
เจอป่ะลุงผมไม่เจอเลยว่ะ